นั่นแหละเรื่องอานิสงส์ผลทานไม่ใช่ของเล็กน้อยเด้อพวกเราทั้งหลาย นั่นแหละเรื่องอานิสงส์ผลทานไม่ใช่ของเล็กน้อยเด้อพวกเราทั้งหลาย มันจะเป็นเพื่อนสองของใจเลยเด้อานิสงส์ผลทานเรานะเป็นเพื่อนสองของใจ การเกิดในวัฏสงสารอุปมาเหมือนเราลอยคออยู่ในทะเล คำว่าบุญ บุญที่เป็นเพื่อนสองของใจก็คือเรือก็คือแพ ผู้มีบุญมากสร้างบุญไว้มากก็เรือก็ลำใหญ่ ก็แคล้วคลาดจากสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ร้ายทั้งหลายที่ อยู่ในน้ำอยู่ในทะเลอยู่ในวัฏสงสารที่จะกัดที่จะทึ่งที่จะกินเรา เราก็จะตลอดปลอดภัย ในวัฏสงสารอันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันอานิสงส์ทานศีลและภาวนา ก็คือเรือก็คือแพที่เรายืนเราอยู่ทุกวันนี้ เราจะตลอดปลอดภัยในภพในภูมิที่เราอยู่นี่แหละ ยอดจิตยอดใจถวายกัณฑ์เทศน์พระอาจารย์และรวมยอดไปเป็นโครงสร้างหลังคาศาลายอดใจรวมเป็น 3,710 บาท หารร้อยในล้านหารร้อยในล้าน ขอให้ออกร้อยเท่าพันทวี ขอบารมีที่กระทำบำเพ็ญในครั้งนี้เปิดจิตเปิดใจเปิดทรัพย์ในดินเปิดสินในน้ำขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาชีวิตความเป็นอยู่ราบรื่นและชื่นบานไปไหนมาไหนมีแต่คนเอาเงินมาให้เด้อ
ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับภัตตาหาร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปตินกเลยนี่ เขาเอิ้นนกนะ ไม่มีที่บทแท้